ใครอยากเป็นหมา
มึงอะสิมึงอะสิ
ใครละว่าคบไม่ได้
มึงอะสิมึงอะสิ
ใครเป็นคนจังไร
มึงอะสิมึงอะสิ
ใครเป็นผัวแม่มึง
มึงอะสิ
อยากได้ใช่ไหม
อยากได้
พูดสามคำฉันนะสิแล้วจะให้
ฉันนะสิ
เอาไปสิร้อยหนึ่ง
เอ้ยนี่ฉันนะสิได้ตังค์
เห็นไหม
เออง่าย
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากมีรถทัวร์
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากตัวหุ้มทอง
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากเป็นหมา
ฉันนะสิฉันนะสิ เอ้าพี่เอาคืนทำไมอ่ะ
หมาใช้สตังค์ไม่เป็น
ไป
สวยอีกแล้ว
ไปเป็นหมาถอยไป อยากเล่นมั่ง
อยากได้ตังค์
เอาเขาอยากได้ตังค์สิพี่
พูดสามคำฉันนะสิ
ฉันน่ะสิ
ร้อยหนึ่งเอาไป ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากมีรถทัวร์
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากตัวหุ้มทอง
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็นหมา
มึงอะสิมึงอะสิ
เล่นไม่ถูกไอ้น้อง
ใครบอกไม่ถูก
ฉันไม่ใช่มึง
บนเวทีนี่ไอ้มึงกูเองข้านี่เขาไม่ถือกันเขาบอกเต็มที่เขาจะไม่ต้อยเล่นเต็มที่ไปเลย
ยิ่งเสียฟุตบอลไทยลิเวอร์พูลวันนี้ด้วย
มึงก็ติ๊งต้องไปเล่นไอ้เหี้ยเขาไม่เล่น
กูสาต่อสามสามลูก
ใครต่อ
กูต่อสามลูกชนะสามหนึ่งแพ้
ไอ้พวกเอามา
ได้ไหม
เล่นได้
กูมึงเองฆ่าได้หมด
โอ้ยได้หมด
ใครอยากเป็นหมา
มึงอะสิมึงอะสิ
ใครละว่าคบไม่ได้
มึงอะสิมึงอะสิ
ใครเป็นคนจังไร
มึงอะสิมึงอะสิ
ใครเป็นผัวแม่มึง
มึงอะสิ
โอ้โหออกมาเลยอีตุ๊ด
อะไร
อ้าวฝากตังไว้ที่ป้าป้าสิ
อะไรอ่ะ
ก็ผัวแม่คุณไงก็เป็นพ่อไง
ไปไปหลบไปเลยไปเลย
แม่ก็เลยได้ผัวแก่แล้ว
อะไรแก่ปีนี้เพิ่งยี่สิบเอ็ด
อยู่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดครบเจ็ดสิบ
อ๋อที่สีขาวๆที่หัวนั่นก็ไปทำทวายไลท์มา
ไฮไลท์
ไฮไลท์แม่ทำทวายไลท์
อยากได้ตังค์มั่ง
ใครเป็นผัวแม่มึง
พ่อกูพ่อกู
พ่อใครร่ำรวย
พ่อกูพ่อกู
พ่อใครเป็นเอด
พ่อกูพ่อ เป็นเอดเดี๋ยวก็ตายแล้วแหละ
เอดไม่ตายนะเอดมีตัวตนด้วย
รูปร่างเป็นยังไง
เอดนี่หัวแหลมๆมีขีดที่ท้องมีตีนสองตีน
นั่น
ถ้าลุ้นสามแถวแล้วสองติ่งก็ป๊อกเก้า
ถ้าเกิดสีเดียวกัน
สองเด้งสิ
เอดนี่มันกลัวอะไรพี่
เอดมันจะกลัวสี่แถว
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะถือสิบเอ็ดโปมาสี่แถวไม่บอดก็แต้มเดียว ต้องลงปีใหม่ค่าน้ำกินไปอีกหกร้อย
พูดถึงเรื่องฟุตบอลอีกแล้ว
ฟุตบอล
รอ
บอลไหนละไพ่ไอ้บ้า
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
Right Comedy สุดยอดเลยลูกเพีย